ตัวนี้มันมี
อ๋อ
คือของเด็กอ่ะแบบเกี่ยว
อ๋ออันนี้ของเด็ก ไปดูมีแบบเพลง ถ้าเป็นของเด็กจะมีแค่สี
มีทุกอันครับแต่ว่า ก็ซื้อมา สามพันหนึ่ง ส่วนใหญ่
เป็นเป็นไดโนเสาร์ที่เราจินตนาการขึ้นมาให้มันน่ารัก
ใช่ครับ ใช่ พอไออันหลังเนี่ยผมจะไปศึกษาว่าอ๋อของเรา
มันมาอยู่ในกางเกงแล้วมันรู้สึกแบบน่า
โรงงานใหญ่ที่จีนขนาด อย่างร้านร้านที่เขาทำ ที่เป็นเขาใหญ่ๆอยู่เชียงใหม่
ว่ามันสวย
ขอให้เพราะว่าผมอ่ะ จริงๆอ่ะ ผมตั้งทำได้แม่แต่ว่ามันต้องมีจำนวนเขาถึงจะรับทำให้
ถ้าทำตัวเดียวมันก็
ทำตัวเดียวมันจะราคาผมก็บอกราคาไปเนาะก็เป็นหมื่นอ่ะ
แต่หนูว่าถ้าเป็นแค่ขาวดำมันจะ มันยังไม่
ได้ไหม แต่แม่เขาก็ใจมากเลยนะเขาบอกว่า
คนคิดว่าจะทำเป็นอะไรแทนดี แล้วคนก็ออกแบบมาว่าไดโนเสาร์เป่าแคนอย่างเงี้ย
อ่า
คนเขาก็คิดไปเนอะอ๋ออันนี้คือ ออกแบบล่าสุดเพิ่งทำล่าสุด
เพิ่งทำล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับ
แต่มันสวยดูเท่ดี
ผมผมคิดว่าผมจะผมจะปิดออเดอร์
อันนี้จะดูน่ารัก
เด็ก ใช่ครับอันนี้คนนี้เป็น
น่ารักน่ารัก
อันนี้อันนี้แบบว่า ผมว่าผู้ชายมันไม่ค่อยใส่ เดี๋ยวครับผมผมยังเดี๋ยวผมเสร็จแล้วผมจะตอบให้ครับพี่ที่ที่แอดไปแล้วใช่ไหม อ๋อ เราตัวผม ใช้ใหญ่กว่าสามร้อยได้เลย ตอนแรก ผมทำเรื่อง แต่ว่าแม่จะไม่ลอง ผ้าไหมอิตาลี ผ้าคีนเงินนี่แหละ พอดีแต่ของจีนช้าง
มาแล้วก็ไม่เหมือนผ้าไอ้นั่น
ใช่ ศึกษา แล้วบางทีก็เป็นผ้ายืด ยอดสั่งจอง หลังจากที่ทำรอบแรกนะครับก็ เพื่อนๆน้องๆก็ซื้อกันไป แล้วก็มีคนรู้จักของคนรู้จักเขาก็อยากได้ครับมันก็เลยแบบเริ่มแพร่หลายขึ้น แล้วก็กลายเป็นว่าหลังจากที่ข่าวช่องดังเขา แชร์ไปก็ หลังจากที่แชร์กันไปก็ ตอนนี้ ไม่ทันเลยครับ
พอจะระบุจำนวนได้ไหมคะว่าประมาณเท่าไหร่ยอดตอนนี้ของเรา
ล่าสุดก่อนที่เขาจะแชร์กันนะครับประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบตัวแต่ตอนนี้ผมว่าน่าจะเกือบเกือบห้าร้อยมั้ง
ร้อยเลย
ครับ
แล้วคิดว่าในอนาคตเราจะมี คิดค้นขึ้นไปอีกไหมคะรูปแบบใหม่ๆ
จริงๆอ่ะผมว่าผมว่า ไอ้ไลน์เนี้ยกะว่าจะปิดออเดอร์กันจริงเมื่อวันศุกร์แต่ว่าเขาแชร์กันดังกันไปก่อนก็เลยเปิดเผื่อมาอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็จะปิดออเดอร์เพื่อที่จะทำลายใหม่ที่ ที่ให้มันเป็น ไดโนเสาร์ที่มันพันธุ์ที่อยู่ในขอนแก่นจริงๆอ่ะแล้วก็อยากให้มันใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงจริงๆครับแล้วก็ อาจจะทำเสื้อด้วยเพราะว่ามันใกล้สงกรานต์แล้วจะได้มีเสื้อสงกรานต์
จะเอาเข้าคอนเซ็ปต์กับสงกรานต์แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่า เป็นเสื้อดอกคูณหรืออะไรเงี้ยนะครับแต่ก็ไม่ขนาดเพราะว่าเราไม่อยากบอกว่าเราเป็นเสื้อขอนแก่นหรือกางเกงขอนแก่นนะเราแค่แบบทำกางเกงไดโนเสาร์ทำเสื้อไดโนเสาร์เฉยๆครับ จริงๆอะผมผมอะก็คาดหวังกับมันอยู่นะ แต่ว่า ไอ้ลายใหม่อะผมคาดหวังมากกว่า <laughs> เพราะผมรู้สึกว่า เออมันมันมันน่าจะแบบ ดูดู เขาเรียกอะไรอะ เหมาะกับหลายๆหลายๆหลายๆคนมากกว่า
พอจะแบบแอบแอบบอกได้ไหมคะว่าเป็นลายประมาณไหนแนวประมาณ
ลายประมาณแบบเป็นลายเส้นอย่างเงี้ยครับเป็นแบบว่า
จะจะดูเป็นลักษณะแบบน่ารักเหมือนเดิมไหมหรือว่าเป็นทรงแบบไหน
ใหม่ละครับใหม่ละ ใหม่ละครับก็อาจจะเป็นลายแบบ
ดูแล้วรู้สึกแบบ
เป็นเป็นลายแบบเหมือน เหมือนภาพสเก็ตอะไรเงี้ยครับเพราะว่าผมก็สเก็ตด้วยมือแล้วคราวเนี้ยคราวเนี้ยไม่ยุ่งกับกับ เอ ไอ แล้วนะแบบทำด้วยมือแล้วคราวเนี้ยเพราะคราวที่แล้วใช้ เอ ไอ นำไปเยอะรอบนี้คือจะแบบว่า อ่ะเราจะอยากทำของเราละครับแล้วก็เขียนชื่อ เขียนชื่อสายพันธุ์ไว้ใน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 ตัวเนี้ยครับ
แล้วราคาเป็นยังไงคะ
ราคาก็
เรื่องราคา
เท่าเดิมครับสองร้อยหกสิบเก้าบาทแล้วก็มีของเด็กด้วยทำของเด็ก
ของเด็กราคายังไง
ราคาเด็กเริ่มหนึ่งร้อยหกสิบเก้าแบบเด็กๆนะครับแล้วก็โตๆหน่อยก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครับ
ก็คือแบบ